เต็มถัง
ออสนักบิดประจำหมู่บ้าน วันไหนที่ลมไม่ตีหน้า ออสจะนอนไม่หลับ ชาวบ้านทุกคนต่างสรรเสริญออส
ออดมาหากินหัวมึง บักออดบักบ่มีประโยชน์
แต่ใครจะรู้ ในใจลึกๆของออส ออสมีความฝัน ออสอยากเก่งเรื่องเครื่องยนต์ เขาจึงแต่งมอเตอร์ไซค์และออกลองมันทุกวัน ออสอยากเอาความรู้มาดัดแปลงเป็นเครื่องมือการเกษตร เพื่อช่วยชาวบ้าน แต่
แต่ละมื้อบ่เฮ็ดหยังหาแต่แนวปวดหัว
ก็ออดบ่มีความรู้ก็ออดบ่มีโอกาสสิให้ออดเฮ็ดจั่งใด
นี่ไง โอกาส ไม่มีอะไรทำอยากได้ความรู้มาเรียนกับเราสิ ที่ม.กาฬสินธุ์โครงการรับนักศึกษารอบพิเศษ เพชรไทยบ้าน เพิ่งจบม หก ปวช หรือจบมานานแล้วก็มาเรียนกับเราได้ แล้วเนี่ย จบไหม
จบ
กศนได้แม่
กศนก็มาเรียนกับเราได้ ขอแค่ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันรับรอง มีงานทำและมีรายได้ระหว่างเรียน มีกองทุนสถานประกอบการ รับประกันการมีงานทำเรียนรู้จริงกับชุมชนโดยมีเป้าหมายเป็นเจ้านายตัวเอง ทดลองเรียนฟรีหนึ่งเทอม ไม่มีค่าใช้จ่าย ถูกใจค่อยไปต่อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สี่ สาม หก ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง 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 สอง แปด